ผมก็ว่าอยู่นะว่าทำไมกดปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับ ดูครับ <laughs> ให้ภาพมันบรรยายเองนะครับ ช็อกเลยนะครับ after shock เลยนะครับ กดปุ๊บเจอปั๊บเลยครับ อย่างนี้ผมขอยอมแพ้ดีกว่านะครับ สู้ไปก็แพ้ครับ แต่ผมก็จะสู้นะครับ อย่าไปหยองดิเฮ้ยอย่าไปหยอง แต่ก็รู้นะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ต้องชนะ ว้าว เนี่ย โดนบอมบาซูก้าไป sniper ยิงแตกแล้วนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ผมอาจจะฆ่าใครไม่ได้ด้วยซ้ำ นี่ครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แตกแล้วนะครับ ไม่น่ากดเลย ไอ้ยะ โอ้ยเขามีโล่กันไอ้นี่ damage เรานะครับ ถึงเขาไม่มีโล่เขาก็ไม่ตายนะครับ เพราะ damage เราน้อยอยู่แล้ว จะไปยังไงดีครับ เขานี่หวานหมูเลยนะครับ รอบนี้นะครับ รอบนี้หวานหมูเลยนะครับมีแอดนะครับ ยิงไม่โดน โอ้โห คือจะโดนไม่โดนเลือดเขาลดก็จริงครับ แต่คือไม่ถึงกับตายนะครับ เราอะตาย ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ยอมรับสภาพ ตามนั้นไปนะครับ อย่างน้อยมีระวังปลอบใจก็ยังดีนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้นี้เขาค้างปะ เฮ้ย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 ตกแตกไม่แตกครับ ธนูมาอีกรอบหนึ่งดิ ก็น่าจะฆ่าเขาได้อยู่ครับถ้าธนูมาอีกรอบหนึ่ง มันยากอ่ะผมพูดเลยว่ายากจริง เราจะชนะเขาได้นี่เราต้องมี ในทีมเราสูสีกับเขานะครับอุ้ย แตกไปแล้วนะครับ เปิดไข่ไปหนึ่งหยด เมื่อกี้เกือบฆ่าได้นะครับ โอเคโอ้ทางเขาทำไมมันมีแต่คนเข้มๆมาวะทางผมทำไมมันมีแต่ยศอ่อนดอยวะเนี่ย ใครจะไปสู้ได้วะฮัลโหล นี่ไงวะเห็นปะเอ๊ะรู้ว่าของตัวเองนี่แม่งแบบ โอ้แตกแล้ว คือเมื่อกี้นี้เขายืนแบบให้เรายิงเลยนะเพราะรู้ว่าเรา damage ไม่น่าจะแรงเท่าแบบยิงเขาตายได้นะครับ เนี่ยมีแอดนะครับมีแอดเนี่ย โอ้ยร่วงอีกแล้ว แจกครับรอบนี้แจกทุกคนแจกหมดครับในทีมแต่ผมแจกเยอะสุด
No.
ฆ่าใครไม่ได้จริงอะเนี่ยฮัลโหล แค่ยืนนิ่งว่ะ เอาว่ะ โดนไป2 ดอก ก็ดูเอานะครับ damage 200 กว่าเองนะครับ ไม่ถึงกับเยอะอะไรขนาดนั้น เหมือนมีแอดอยู่แถวๆนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหมอ ได้ช่วยเหลือก็ยังดีครับจะได้ไม่ติดบอทนะครับ จะได้ไม่ขึ้นว่าเจ้าไม่ช่วยเหลือทีมอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อไหร่จะจบเกมครับฮัลโหล นี่เอเคอย่างโหดครับเอามีดไล่ฟันเลยนะฮะเอามาไงมันเป็นจังไดน้องมาหักโอ้โหนี่ขนาดหักหลบนี่ยังยิงได้แกเนี่ย น่าจะช่ำชองสไนหน้าดูนะครับดูแล้ว โอเค ไล่ทุบอย่างนี้เลยว่ะนึกถึงตอนอยู่เซิร์ฟไทยเลยนะเราไล่ทุบเขาอย่างนี้นะครับ เอาจริงๆเหมือนเป็นกรรมแม่งตามทันเลยวะ เอ้ยโดน เมื่อกี้น่าจะวัดกับแอดได้อยู่นะครับแต่โดนในนี่บอมบาซูก้าก่อนนะครับอยู่เซิร์ฟไทยไล่ทุบเขาไปทั่วนะครับ คือของเราเกิดเนี่ยเซิร์ฟนั้นเนี่ยมาเซิร์ฟนี้ไม่เกิดนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับสโลแกนผมสายฟรีอยู่แล้วครับ เฮ้ยอาจจะฆ่าได้นะ ได้อยู่ครับด้วยช่วยเหลือแล้วก็ สำเร็จ quest ไปด้วยนะครับ quest นั้นผมไม่ได้ทำทีเดียวนะผมค่อยๆทำแล้วไม่งั้นแม่งไม่เสร็จจริงๆผมพูดเลย ระหว่างนี้รอครับรออย่างเดียว คือเราออกไปเราก็ตายอยู่ฐานก็ตายครับ แต่เราจะสู้ถึงที่สุด เพราะเราคือ AunJoyc แตก แปว ไม่ได้ครับไม่ได้แต่ผมจะไม่ตายตัวสุดท้ายแน่นอน โลเขาแตกแล้วนะครับ นั่นไง โดนแอดยิงโดนบอมบาซูก้าอ้อ จะไปเหลืออะไรนี่พี่เชียโปร นี่ ร่องรอยแสนไกลมาแต่โบราณ อายนิดเดียวเอง ของเขานี่แม่งขึ้นรัวๆนะครับสกิลบอสนะครับ เฮ้ยเกือบฆ่าได้นิดเดียวเอง ไม่มี damage เลย ดู damage ผมดิ 19,000เองนะครับ อ๋อ ไม่ผ่านนะไม่ผ่าน หมอ damage 19,000ปืนไม่ได้ปืนว่ะ โอเคไม่เป็นไรครับไม่มีปืนก่อน ภารกิจเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอุ้ยลืมท่าทางอีกแล้วอ่ะฮัลโหล โอเคครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน